สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะปามาหาหมู่กินอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ปาได้อ่าซุปเห็ดนางรมนะคะ ใส่ใส่พริกหนุ่มค่ะ อาหารวันใหม่แต่หน้าตาคล้ายเดิมคล้ายคลิปที่ผ่านมาเลยค่ะ มาได้ค่ะหาแนวมากินนำกัน ปาเอาข้าวเหนียวหอม <laughs> หอมบ่หลายดอกค่ะบ่แม่นข้าวใหม่แล้ว ข้าวกลางปีแล้วนะคะ สิ้นปีนี้ก็บ่รู้สิได้กลับไปกินข้าวข้าวใหม่เมืองไทยบ่คะ ปามีถ้วยน้ำมันค่ะอยู่ตรงนี้ ถ้วยน้ำมันไว้จับ กันติดมือ อันนี้ก็เป็นเห็ดนางรมค่ะเบิ่งเด้อค่ะปลาทอดปลาทอดชิ้นแบบนี้ประมาณ หกเจ็ดชิ้นนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ปาก็เอาวางไว้ซับกระดาษซับมันเนาะค่ะซับน้ำมัน ปาก็ ขึ้นไป หวีผมนะคะ <laughs> แล้วทีนี้ กลับลงมาเหลืออยู่ชิ้นหนึ่ง ลูกสาวค่ะเพิ่นกินก่อนเข้าคลาสเข้าไว้เรียนออนไลน์ ถ้าถามให้กินนี่เพิ่นจะบ่กินดอกค่ะ แต่ว่าถ้าเฮ็ดไว้นี่เพิ่นจะกินค่ะ คำแรก มันรู้สึกมีผมเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งเส้นเดียวค่ะ อยู่ซื่อหน้าเนี่ย นั่น แปลกมากเลย ปัดก็ไม่ไป ขออภัยด้วยค่ะ ในกล่องอาจจะเห็นนะคะ กินก่อน จับแล้วมันไม่ออก อืม มื้อนี้ซุปใส่เนื้อปลาด้วยค่ะ เพราะว่า มื้อวานนี่ ปลาซุป อ่า ถั่วแปบนะคะ บ่ได้ใส่เนื้อปลา ถั่วแปบล้วนๆเลย ล้นๆเลย เพียวๆ มันจะเป็นชิ้นไผชิ้นมันค่ะ มันบ่เหนียวตุยๆติดกันแบบเนี้ย วันนี้พริกหนุ่ม เห็ดนางรม เอาย่างไฟแล้วฉีก อืม มะเขือดองเวียดนามค่ะ แซ่บอยู่ อืม ข้างนอกครึ้ม เป็นสัญญาณของ ของเห็ดจะออกแล้วค่ะ แต่ไปยังบ่มีรถขับไป ไปเบิ่งเห็ด ว่าจะปั่นจักรยานไปดูเห็ดแถวนี้ ฝนก็เหมือนจะตก อืม ป้าน้อย ป้าอิมเอ็มจัดเมนูนี้ไปนะ พริกเขียวใหญ่ๆ คั่วย่างไฟนุ่มๆ กับเห็ด เห็ดเป็นลาบก็ได้ค่ะ ใส่ข้าวคั่วไปก็เป็นลาบ แฮมค่ะ แฮมทอด เอาโปรตีนสักหน่อย อันนี้ก็มีเนื้อปลาอยู่ค่ะ อืม <laughs> ผักในกระถางตัวเองค่ะ ได้มาสองใบ บีทรูท ปีนี้บ่งามค่ะ ปีก่อนนี้ได้เก็บกินเรื่อยเลย ปลูกสองหัวได้เก็บกินเรื่อย ปีนี้ปลูกสี่หัว สองหัวตาย อีกสองหัวเกิดแบบบ่สมบูรณ์ค่ะ มื้อเช้าเฮ็ดถั่วแปบไปแล้วค่ะ ลูกก็หยิบไปอีกแล้ว เมื่อวานลูกก็กินมื้อนี้ลูกกินอีก ก็สิมักอยู่ค่ะ กินทุกครั้งอะเวลาทำอาหาร ที่เป็นขนม ขนมไทย อืม คุยคำใหญ่ๆเนาะค่ะ ค่อยสิว่าเป็นอาหารเหลือที่แบบ เดี๋ยวมากินคาบต่อไป คาบหน้าก็ โอ้ มื้อแลง มื้อแลงอีกรอบหนึ่งค่ะ เพราะว่าตอนนี้ สิบเอ็ดโมงเช้า มื้อแลงหาแนวกินใหม่ กินข้าวโอ๊ต ต้มข้าวโอ๊ตใส่ อบเชย น้ำตาลนิดหน่อย บ่ซั้นก็ต้มข้าวโอ๊ตใส่เกลือซื่อๆก็ได้ค่ะ เกลือนัวๆ อืม ปลาซื้อหน่อไม้ หน่อไม้ต้มมาไหมคะ คล้ายๆหน่อไม้ปี๊บอะ จะกินกับผักกาดหญ้า ผักกาดหญ้าซุมื้อนี้บ่รู้หาได้อยู่ไสเด้อ สิได้ถามแม่อยู่ค่ะ คันเพิ่นเห็นมี มีแนวทางใดสิได้ มันเป็นวัชพืชเด้อค่ะ ผักกาดหญ้ามันเกิดขึ้นเอง แต่ก่อนเห็นอยู่แถวบ้าน อยู่เมืองไทยน่ะค่ะ หลังๆนี้บ่ปรากฏเห็นแล้วแต่ว่าปาก็บ่ได้อยู่ทางนั้นบ่ได้ใช้ชีวิตอยู่ทางนั้นดู๋นะคะจำรสชาติบ่ได้แล้วแต่ว่าคิดว่ามีหน่อไม้จะซุปหน่อไม้ค่ะคิดพ้อว่าผักกาดหญ้ามันเข้ากันถ้าปาจำบ่ผิดเด้อหือผมปามื้อนี้คือน้องเมย่าเด้อค่ะใครรู้จักน้องเมย่าเห็นผ่านตาบ่ปาไปกดเบิ่งอยู่ร้านน้าเท่งเถิดเทิงโล่งเลยค่ะบัดนี้อันนี้น้ำมันบ่หมดจานอีกแล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> ดูสิไส้กรอกอืมมันต้องกลืนลงคอง่ายไหมคะอาหารแบบนี้เนี่ยคืออยากว่าจะเอามากินเป็นพลังงานเนาะค่ะแต่ว่าบ่คือ <laughs> ปลาทอดใส่ไข่ให้แฟนค่ะ <coughs> ก็เลยทอดให้เจ้าของอันนึง อืม อิ่มแล้วค่ะ เต็มพิกัด อืม น้องหมาปลามื้อนี้ อากาศมันครึ้มค่ะ เขาก็เลยนอน อืม กินไม่ไหว อันนี้โมจิญี่ปุ่น อันนี้ โมจิไทย มันเป็นก้อนกลมก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่มันก็สิบ่เป็นถั่วแปบ ถั่วแปบเนี่ย มันก็จะคล้ายๆแบบนี้นะคะเนาะ มันก็จะเป็นโค้งๆ แต่อันนี้ก็ โค้งไม่ดีเท่าไหร่ เนี่ย เดี๋ยวป้าเอาไว้กินกับกาแฟค่ะ อืม ไส้ถั่วเหลืองมั้งเนี่ย ทำง่ายๆ เฮ็ดกินง่ายๆก็อ้วนง่ายๆนะคะ อาหาร อาหารเพิ่มพลัง ขอบคุณหลายๆค่ะที่นั่งกินข้าวเป็นหมู่กันฮอดตอนนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ